ก็ขอเจริญสุขเจริญพร สวัสดีญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังโดยทั่วหน้ากัน เจริญพรญาติโยม FC ช่องมะลิ CHANNEL แล้วก็ FC ช่องรวยโชค พูดไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยเพราะว่าเคี้ยวหมาก วันนี้ก็ได้ ทำพิธีบวงสรวง ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ทำพิธีบวงสรวงรำลึกนึกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ก็ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคล ญาติโยม ในช่วงโอกาสในช่วงวิกฤตแบบนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะเข้าใจ ช่วงโควิด -19 ในช่วงโควิด -19 ก็คงจะเข้าใจ ก็เลยไม่ได้บอกกล่าวญาติโยม ไม่ได้ชักชวนญาติโยม ก็ขอให้ผ่านสื่อกลางสะพานบุญให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีไปด้วยกัน อนุโมทนาก็คือแปลว่าดีแล้ว ขอชื่นชมยินดีด้วยอนุโมทนาในข้อที่คิดในกิจที่ทำในคำที่กล่าวขอชื่นชมยินดีด้วย สาธุก็แปลว่าดีแล้วดีแล้ว ท่านทั้งหลายไม่ได้มาท่านทั้งหลายก็สาธุเอาในกิจในใจ อนุโมทนาดีใจด้วยเอา ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล การบวงสรวงรำลึกนึกถึงความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี เหตุที่ได้บวงสรวงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ก็คือ โยมแม่ แอ๋วหรือว่าแม่เที่ยงเศรษฐี ได้บนบานศาลกล่าว ขอพรปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช แล้วก็อาจจะมีโชคมีลาภ3ตัวแตก หางเดียว3ตัวแตก ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้อันได้ยินคร่าวๆนะ ทีนี้ก็ได้มาตามสัจจะอธิษฐานที่ได้ตั้งเอาไว้ นี่ก็ด้วยอาศัยแรงศรัทธาของ ญาติโยมสายบุญ แม่แอ๋วหรือว่าแม่เที่ยงเศรษฐี แล้วก็ญาติโยม สายบุญ ชาวบ้านยางงาม ชาวบ้านยางงาม ทุกท่านทุกคน วันนี้ก็มีญาติโยมไม่เยอะดอก มีญาติโยมมาแต่งบายสีให้บายสีพญานาคบายสีปากชาม มีญาติโยมมาแต่งผลไม้รากไม้ให้ แล้วก็น้ำแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ที่อยู่ด้านหลังของอาตมานี่แหละเครื่องบวงสรวงก็ต้องอาศัยญาติโยมญาติโยมก็เป็นญาติโยม มัคคทายก หรือว่าเป็นพ่อวัดพ่อวาที่อยู่ประจำวัดนี่แหละ แล้วก็ญาติโยมแม่ออกหรือว่าแม่วัดแม่วาเล็กๆน้อยๆไม่กี่คน มาแต่งให้ มาแต่งขันบายทรงบายสีให้ เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วง ช่วงวิกฤตช่วงโควิดเนาะ ก็ไม่ได้นัดหมายท่านทั้งหลายไม่ได้บอกกล่าวท่านทั้งหลายก็ต้องขออภัยเด้อ ขอแจ้งให้รับรู้รับทราบต้องขออภัย ที่ได้บวงสรวงนี้ก็คือว่าได้ แม่เที่ยงเศรษฐีได้บนบานศาลกล่าวไว้แล้วก็มีความสำเร็จ สงสัยสามตัวแตก ก็เลยได้จตุปัจจัยตรงนี้แหละมาทำบายทรงบายสี บูชา ลำลึกนึกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชลำลึกนึกถึงปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ตลอดทั้งเหล่านาคีนาโคนาคานาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภูมิวัดภูมิวาภูมิบ้านภูมิเมืองปู่ย่าตายายเทพเทวาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ผู้รักษาพระพุทธศาสนา วันนี้ก็ได้สวดมนต์สวดพรด้วย สวดมนต์สวดพรถวายเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเทวบูชา สวดมนต์สวดพร บูชา บิดามารดาครูบาอาจารย์ด้วย ก็ได้บวงสรวง อาตมาก็เป็นผู้ ทำพิธี เป็นผู้บวงสรวง เป็นผู้เป่าประกาศ อัญเชิญเทพเทวาสัมมาทิฏฐิ ได้มาอภิบาลประทานพร ให้ท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังทุกท่านทุกคน FC ท่านทั้งหลายญาติธรรมทั้งหลาย ได้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงสมความมุ่งมั่นปรารถนา ก็ได้อธิษฐานให้ท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังได้อธิษฐานได้ขอพรเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นสิริเป็นมงคล ให้แก่ญาติแก่โยม ทั้งบ้านใกล้บ้านไกลทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดทั่วประเทศ ต่างประเทศในประเทศทั่วโลก ให้พ้นจากภัยพิบัติให้ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยทั้งหลายทั้งปวง ไม่ให้มีเวรไม่ให้มีภัยไม่ให้มีทุกข์ไม่ให้มีโศกให้มีแต่สิ่งที่ดีงามในจิตในใจ ก็ได้ขอพร พระรัตนตรัยด้วยอำนาจคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษา นี่ก็คือแจ้งให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกันก็เลยไม่ได้บอก กล่าวเล่าแจ้งท่านทั้งหลาย ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะเข้าใจเนาะ ก็เลยไม่ได้มีญาติโยมมากวันนี้ มีแต่มรรคทายกแล้วก็มีเด็กวัดแล้วก็มี แม่ออกแม่ที่มาถวายอาหารตอนเช้านะ ที่มาจัดเครื่องบายสีให้ อาตมาจะจัดคนเดียวก็ไม่ได้ทำคนเดียวก็ไม่ได้ แล้วก็บายทรงบายสีผลหมากรากไม้ก็ได้อาศัยศรัทธาญาติโยม สายบุญ เล็กๆน้อยๆแหละ สายบุญที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ตาม ได้ร่วมอนุโมทนาด้วยกัน การบวงสรวงก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้ว ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้แก่ญาติแก่โยม ตามจริงถ้าจัดงานพิธีถ้าเป่าประกาศบอกคนก็จะเยอะ ก็จะทำพิธีตอนเช้าไม่มีที่รถจะจอดนู่นเนี่ย แต่ว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้ญาติโยมก็คงจะเข้าใจ นั่นแหละ <coughs> บวงสรวงแก้บน แม่เที่ยงเศรษฐีหาพราหมณ์มาบวงสรวงไม่ได้ หานิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามาบวงสรวงไม่ได้ช่วงเข้าพรรษา การไปมาก็เป็นเรื่องยากในการเดินทาง จำเป็นอย่างยิ่งอาตมาก็เลยเป็น ผู้พาทำพิธีในวันนี้ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ท่านทั้งหลาย สุดท้ายนี้ก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใด อาตมาภาพเองขออ้างอิงพระรัตนตรัย ขออ้างอิงพระรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดทั้งคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์องค์ศีลองค์ธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายทั้งมวลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในวันนี้ขอบุญในกุศลในครั้งนี้และขอพรปู่ย่าธาตุเสด็จนาคราช ปู่ศรีโทยาศรีปทุมมานาคราชตั้งหลอดทั้งเหล่านาโคนาคีนาคานาคานาคราช ผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลและเทพเทวาที่เป็นสัมมาทิฏฐิผู้มีที่พาอำนาจมีตาทิพหูทิพเจโตปริญญาญาณ ได้อำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรขอให้ท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ ขอให้มีความสุข ความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายข้อหายเขียนหายเวรหายภัย มั่งมีสีสุขแก้วคลาดปลอดภัยราบผลปุณทวี บังเกิดเป็นดีสิริมงคลนอกในซ้ายขวาบุรากิจใจกายสังขารเป็นดีเป็นเลิศประเสริฐเป็นสี สิริสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามานิโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตปวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภิวาทนาสีลิสนิจัง วุตาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังสาธุ